ก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่ผ่านมา ทางคลิปได้ ลงเกี่ยวกับ หนังสือเล่มนี้นะเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือเก่าหนังสือแก่หนังสือหน้าหนังสือโบราณนะ ในหนังสือกาจะ เป็น หมดต่างๆพิธีกรรมต่างๆของประเพณี ชาวอีสานบ้านเฮา คลิปที่ผ่านมาก็ได้อ่านนะได้อ่าน เรื่อง ดู โชค ดูโชคดู ชีวิตดูชะตา ดูโชค ลาภ ของเดือนนะ หมายถึงนะการดูโชคลาภ ในเดือน ที่เฮาต้องการรู้นะยกตัวอย่างเช่นเดือนหน้าซึ่งเป็นเดือนพฤษภาคม เราอยากจะดูว่า ชีวิต ดวงชะตา จะเป็นอย่างไรเนาะ ก็ศึกษาในตำราเล่มนี้ก็มีบอกเนาะ คลิปที่ผ่านมา ก็ได้ ทำนาย เบิ่งให้หลวงปู่นี่เทศเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็มีญาติโยมบางคนบางท่าน อยากให้ทำละเอียด จะได้ไปดูเอง ดูทาง YouTube แล้วก็ไปบวกลบคูณหารแล้วก็ดูเองนะดูเองทำเองเนาะ ดังนั้นอาตมาก็เลย ทำคลิปนี้ นะเพื่อให้ญาติโยม ได้เข้าใจละเอียดนะบางครั้งบาง วันบางเวลามนุษย์ของเฮาเกิดมาเนาะ ก็มีหลายอารมณ์มื้อนี้ก็อยากฟังเพลงมื้ออื่นอยากฟังหมอลำ พรุ่งนี้อยากดูหนัง พรุ่งนี้อยากดูละครอยากดูบอลนะ แต่มีบางอารมณ์เนาะ เออวันนี้อยากดูดวง ให้ตัวเองบ้างเว้ยอย่างนี้อยากดูดวง ให้คนรักเราเว้ยอย่างนี้เอ๊ะอยากดูดวงให้ลูก เราจะเป็นยังไงนะเดือนหน้าเขาจะดีไหมจะไป จะไปสอบจะไปทำงานจะดีไหมเดือนหน้านะเราก็สงสัยเราก็ อยากจะดูดวงของตัวเองนะ ดังนั้นแล้วก็เลยทำคลิปขึ้นมา แต่สิ่งพวกนี้เนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ ไม่ให้ทำนะ ไม่ให้ทำแต่อาตมาลงทำคลิปนี้ ก็ ไม่ใช่เป็นของตัวเองนะลงทำคลิปตามที่หนังสือตามที่ เอฟ ที อยากรู้เนาะอยากรู้ เพื่อรายละเอียดนะก็เลยจะทำขึ้นมานะ ก็ ขอเข้าเรื่องเลยนะขอเข้าเรื่องนะขอเข้าเรื่องจะได้ไม่เสียเวลานะ หนังสือเล่มนี้ก็นี่แหละนะ เก่าแก่มากนะเก่าแก่มากจนจะขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้ว ขาดหมดนะ พิมพ์เมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ห้านะ เรื่องที่จะ มาทำคลิปวันนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับนี่ ดูไปพร้อมๆกันนะหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ ดูไปพร้อมๆกันเราก็จะได้เข้าใจพร้อมๆกันนะ เนี่ย ดูโชคประจำเดือนนะ ถ้าต้องการทราบว่าเดือนนี้จะมีโชคหรือมีเคราะห์ท่านให้ตั้งอายุปัจจุบันลง แล้วลดเสียหนึ่งปี ให้ตั้งเดือน ห้าเป็นต้น นับไปถึง เดือนที่เราจะดูได้เท่าไหร่เอาไปบวก กันเข้า สามคูณเจ็ดหารนะ แล้วทายตามเศษดังนี้นะเศษที่หนึ่งนะ ถ้าเราทาย เราบวกคูณลบหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีเศษนะมันจะมีเศษเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะตอนนี้อ่านไปตรงนี้ก่อนนะเศษหนึ่งร้ายนักให้ระวังอันตรายต่างๆจะเบียดเบียน มิฉะนั้นข้าทาสหญิงชายวัวควายจะจากตน เศษที่หนึ่งเศษที่สองดีนักจะได้ผ้า ผ่อนทั้งมวล ดีนักจะได้ผ้าผ่อนข้าวของทั้งมวลนะเศษสามจะเกิดวิวาทโต้เถียงกันให้ระมัดระวังนะ หมายถึงจะเกิดการทะเลาะเถาะเถียงกันนะ ดังนั้นนี่ต้องระมัดระวังเรื่องวาจายิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังจิตใจร้อนด้วยวาจาก็ออกมาก็ทะเลาะเถาะเถียงกันนะเศษสี่นะเศษสี่เห็นไหมเนี่ยเศษสี่ เศษสี่นะ เศษสี่ จะได้ ขาดแล้วขาดแล้วจะได้ลาภของขาวเหลืองนะเศษสี่นะ จะได้ลาภของขาวเหลืองนะ คือจะได้เงินได้ทองได้สมบัตินะ ประมาณนั้นนะเศษสี่ต่อไปเศษห้านะ เศษห้านี้ ขุนนางจะให้ลาภอันพึง พอใจนะ ขุนนางจะให้ลาภอัน พึงใจนะ คือจะได้ลาภจากขุนนางนะได้ลาภจาก ฝ่ายหญิงเอ่ยเจ้านายเอ่ยนะอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนหน้าที่การงานเลื่อนขึ้นนะไม่ได้เลื่อนลงนะเลื่อนขึ้นได้ลาภได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น เศษหกนะเศษหก ต่อไปเศษหกจะได้ลาภ สัตว์สองเท้าสี่เท้านี่ หมายถึงอาจจะได้ลูกน้อยหลานน้อยอาจจะได้วัวควายได้หมารักสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เศษศูนย์ไม่ดีจะผิดเถียงกันนะ ดังนั้นแล้วเราก็ให้ระมัดระวังนะก็ตามนี้นะ ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็รีกลับ กลับไปดูนะ มีทั้งมีเศษ หนึ่งเศษสองเศษสามเศษสี่เศษห้าเศษหกแล้วก็เศษศูนย์นะ ในหนังสือเล่มนี้นะถ้าทายอย่างนี้นะเศษเจ็ด เศษแปดเศษเก้าให้ตัดมาเป็นศูนย์นะ บางคนบวกลบคูณหารแล้วอาจจะเศษ อ่าเศษเจ็ดเศษแปดเศษเก้าอย่างนี้ให้ตัดมาเป็นให้คิดเป็นศูนย์เลยนะให้คิดเป็นศูนย์เลยเพราะว่ามัน ถ้ามันเศษเจ็ดเศษแปดถือว่า สูงไปแล้วมันตัดไปแล้วนะให้ถือเป็นศูนย์นะ อันนี้ดูอาชีพนะเอาไว้ก่อนนะต่อไปจะทำตัวอย่างให้ดูนะตัวอย่างให้ดูนะ สมมติเนี่ย อาตมาเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะ ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกลบกัน ลบกันออก ลบกันออกก็ได้ ห้าสิบสาม ได้เท่ากับห้าสิบสามแต่ ในหนังสือในหนังสือบอกว่า ให้ลด อายุลงหนึ่งปีนะ ตอนนี้คือห้าสิบสามได้เท่ากับห้าสิบสามแต่เนื่องจากเกิดเดือนสิงหา ตอนนี้เดือน เมษายนนะยังไม่ครบดังนั้นอายุก็คือห้าสิบสอง ย่างเข้าห้าสิบสามสรุปคือห้าสิบสองปีนะอายุ เกิดหนึ่งสามได้ห้าสิบสองนะ เมื่อได้ห้าสิบสองแล้วนะ เราก็ลดลงหนึ่งปีลดลงหนึ่งปีก็เหลืออยู่ห้าสิบเอ็ด เมื่อห้าสิบเอ็ดนะ เราก็ห้าสิบเอ็ดตั้งเอาไว้ได้แล้วนะ ทีนี้ในตำราบอกว่าให้เริ่มต้นไปจากเดือนห้าให้นับไปจากเดือนห้านะ ก็ เดือน เดือนห้านะ เดือนห้า พฤษภา เริ่มจากเดือนห้า พฤษภามิถุนา กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ได้เท่ากับสิบสาม ได้สิบสาม นะเดือนห้าเนี่ยเดือนห้า ทำไมเดือนห้าก็คือ เดือนหนึ่งก็มกรา กุมภามีนาเมษาเนี่ยสี่สามสองหนึ่ง ให้นับจากเดือนห้าเนี่ยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยพฤษภาคม เริ่มจากนี้ มาจนถึงเดือนที่เราจะดูนะก็คือเดือนพฤษภานะ สรุปแล้วได้เท่ากับสิบสามดังนั้นก็เอา ห้าสิบเอ็ด นะ บวกด้วยสิบสาม บวกเข้ากัน บวกเข้ากัน ได้เท่ากับสี่นี่ได้เท่ากับหก สรุปได้หกสิบสี่ เนี่ย ได้หกสิบสี่ เมื่อหกสิบสี่แล้วเขาบอกในตำราบวกเข้ากัน สามคูณหารเจ็ดนะเราก็เอาสามมาคูณ ได้เท่าไหร่ ก็หารด้วยเจ็ด ต่อไปก็จะ หกสิบสี่ คูณด้วยสามเท่ากับ จะเป็นอย่างนี้ หกสิบสี่ หกสิบสี่ คูณด้วยสามเท่ากับ แล้วก็หารด้วยเจ็ด เท่ากับนานเห็นไหม ได้เท่ากับสองเจ็ด จุด สี่เราเอาจุดตรงนี้นะ ตรงต่อต่อไปนี่ไม่ต้องนะเอาจุดตัวนี้นะเศษนี่หมายถึงเศษ เนี่ยตรงนี้ สรุปตอนนี้ได้เศษสี่นะ ได้เศษสี่เราก็มาดูตำราที่เขาว่า เศษสี่จะเป็นอย่างไรนะ เศษสี่จะเป็นอย่างไรนะ เศษสี่จะเป็นอย่างไร จะได้ จะได้ ลาภของขาวเหลืองเออเนี่ยจะได้ลาภของขาวเหลือง อ่าเมื่อดูอย่างนี้ก็ชื่นใจนะมีหวังนะมีหวังนะมีหวังเออนะมีลาภแล้วนี่มีจะได้ลาภ ขาวเหลืองนะ นี่คือตามตำรานะที่ตามตำราที่บันทึกเอาไว้ที่จดเอาไว้เนาะ เราก็ไม่ลบหลู่นะท่านใดอยากจะดูก็ลองดูนะศึกษาดูนะ ในตำราก็มีอย่างนี้แต่หนังสือมัน แม่นถือว่าแม่นมากนะแม่นมาก ลองลองทายดูนะ เผื่อบางคนบางท่านเอ้ยเดือนนี้จะ จะ อ่าจะไปทำงานเราจะมีโชคไหมอืม เอ๊ะเดือนนี้เราจะซื้อลอตเตอรี่ไหมอืมมีโชคมีเคราะห์มีลาภไหมก็ต้อง ดูแล้วก็เปรียบเทียบดูนะเอามาดูตรงนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ให้ญาติโยมนะญาติโยมพิจารณาในการดูในการชมนะ การดูในการชมนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันมีกรรม ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นสรณะ ทำกรรมสิ่งใดเอาไว้ก็ได้ย่อมสิ่งนั้นนะ สิ่งพวกนี้เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พวกเราในการทำงานนะ ที่แน่นอนก็ทำเหตุปัจจัยให้ดีในวันนี้นะ เหตุปัจจัยให้ดีในวันนี้ วันข้างหน้าเราย่อมได้สิ่งที่ดีๆเข้ามา ถ้าทำเหตุปัจจัยไม่ดีในวันนี้ วันข้างหน้าเราก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีนะ ดังนั้นในตำราเนาะ ที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่ในอดีตกาลเนาะ เราก็ ศึกษาเอาไว้พิจารณาดูเอานะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ส่วนคลิปหน้าก็จะได้ดู เรื่องของการ วันเกิดวันอาทิตย์ เกิดวันจันทร์นะ มันไปสมพงษ์จงต้องอยู่คู่อะไรทำการงานอะไร ถึงจะเหมาะสมถึงจะ เจริญก้าวหน้านะ ในหนังสือนี่ก็มีบอกดังนั้นคลิปนี้ก็ขอ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก็ขอเจริญพรและขออนุโมทนากับผู้ติดตามนะ ดูคลิปหน้านะ คลิปหน้าก็จะ ทำตามที่นะสัญญาเอาไว้นะ ก็ขอ ให้ทุกคนนะ มีโชคมีชัยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ท่านใดยังไม่ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะ